ไม่นานมานี้สำนักข่าวซินหัวได้เผยรายงานจากเดอะการ์เดียนหนังสือพิมพ์สหราชอาณาจักร ซึ่งเปิดตัวเลขคาดการณ์ประชาชนชาวอังกฤษ ที่ใช้ชีวิตอยู่ในความยากจนซ่อนเร้นรวมอยู่ที่ราว หนึ่งจุดสาม ล้านคน อาจไม่ได้รับความช่วยเหลือเพราะความยากจนของพวกเขาถูกบดบังด้วยเพื่อนบ้านฐานะดีค่ะ
Y WORLD
รายงานอ้างอิงโครงการวิจัยของคณะนักภูมิศาสตร์ประจำมหาวิทยาลัยควีนในเมืองเบลฟาสต์ระบุว่ากลุ่มชาติพันธุ์ส่วนน้อยมีแนวโน้มใช้ชีวิตอยู่ในความยากจนซ่อนเร้น และไม่ได้รับความช่วยเหลือตามมาตรการของรัฐบาลท้องถิ่นและระดับชาติ ที่มุ่งสนับสนุนเงินทุนเพื่อต่อต้านความยากจนมากที่สุด ตัวอย่างร้ายแรงที่สุดคือลอนดอน ออกฟอร์ด และแมนเชสเตอร์ โดยกระแสคลื่นการแบ่งพื้นที่เพื่อเปลี่ยนชนชั้น อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ในหลายพื้นที่ นั่นหมายความว่าความร่ำรวยของคนมีเงิน บดบังความเป็นจริงของที่อยู่อาศัยอันคับแคบ ปัญหาสุขภาพ การศึกษาต่ำ และการว่างงานสูงของคนอื่นๆนั่นเองค่ะต้องยอมรับว่าปัญหาความยากจนที่เพิ่มขึ้นในอังกฤษเริ่มส่งสัญญาณมาตั้งแต่ปีก่อน โดยก่อนหน้านี้องค์กรผู้บริโภคเคยเผยผลสำรวจเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง ได้สะท้อนว่าชาวอังกฤษหลายคนถึงขั้นต้องยอมอดมื้อกินมื้อกันแล้ว เนื่องจากค่าครองชีพพุ่งสูงขึ้น ซึ่งเป็นสภาวะการต่อเนื่อง ภายหลังมีคำเตือนว่าคนอังกฤษเสี่ยงที่จะเผชิญความยากจนด้านเชื้อเพลิง หลังจากที่รัฐบาลประกาศกลับลำนโยบายตรึงราคาพลังงาน พร้อมๆกันกับตัวเลขเงินเฟ้อของอังกฤษที่พุ่งทะลุ สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาเดียวกัน ท่ามกลางราคาอาหารที่ขยับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ขณะที่ด้านองค์กรผู้บริโภค Which ยังอ้างผลสำรวจความคิดเห็นชาวอังกฤษ สามพัน คน โดยพบว่าครัวเรือนในสหราชอาณาจักรราวครึ่งหนึ่ง ลดจำนวนมื้ออาหารในแต่ละวันลง อีกทั้งมีผู้ตอบคำถามจำนวนพอๆกันได้บอกด้วยค่ะว่า พวกเขารับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้ยากขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงก่อนเกิดวิกฤต ขณะที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าประสบปัญหาทางการเงิน ก็เรียกว่าผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจและผลพวงจากสงครามที่ลามมากระทบเรื่องพลังงาน ยังคงเป็นปัญหาในประเทศอังกฤษ ที่ทำให้กระแสข่าวด้านลบถึงสถานภาพของคนในประเทศไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง และดูเหมือนจะยังไม่มีทางรับมืออย่างเป็นรูปธรรมเสียเท่าไหร่อีกด้วย
Y WORLD.